ค่ะสวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาพานักเรียนนะคะทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษหลังจากที่เราได้เรียนการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใน ทั้งสามบทเรียนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ให้เด็กนะคะเปิด ไปที่เอกสารประกอบการเรียนนะคะ ที่คุณครูแจกให้นักเรียนนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็หาหน้าที่เป็นหน้าข้อสอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันในข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อสอบนะคะมีจำนวนทั้งหมด สี่สิบ ข้อนะคะ ทั้งหมด สามสิบ คะแนนใช้ เราจะใช้เวลาในการทำนะคะ หกสิบ นาทีค่ะ มาค่ะ อันนี้นะคะเป็นหน้าข้อสอบนะคะ นี่ค่ะเจอไหมเอ่ยที่มีรูปผู้หญิงนะคะ เปิดหนังสือ และมีรูปคนสองกล้อง แล้วมีรูปดินสอนะคะ โอเคค่ะ มาเดี๋ยวเราจะทำเริ่มทำกันในข้อที่หนึ่งเลยนะคะ การทำนะคะ ข้อสอบมีทั้งหมดสามตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งมีจำนวน ยี่สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ กากบาทนะคะ เลือกกากบาทนะคะ ในข้อที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องนะคะ เพียงข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นนะคะ อ่าอย่างเช่น สมมุติว่าเด็กๆนะคะ คิดว่าข้อนี้นะคะถูกต้องนะคะ มีให้เลือกข้อ A ข้อ B ข้อ C นะคะ ถ้าเด็กคิดว่าข้อ A ถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆ กากบาทนะคะ ลงไปข้อนั้นเนาะ นี่นะคะ อย่างเช่นเด็กๆนะคะ คิดว่าข้อ A ถูกต้องนะคะ เด็กๆเลือกกากบาทในข้อ A ค่ะ กากบาททับลงไป แบบนี้นะคะ ข้อ A เลือกได้ข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นนะคะ และข้อที่สองค่ะ ครูก็จะอ่านโจทย์นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วครูก็จะอ่านคำตอบนะคะ ให้เด็กๆฟัง เด็กๆคิดว่าข้อไหนที่ถูกต้องนะคะ ก็กาอีกเช่นเดียวกันค่ะ เลือกได้ข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นนะคะ สมมติเด็กๆคิดว่าข้อสองเนี่ยข้อ B เขาถูกต้องใช่ไหมคะ เด็กๆก็กาที่ตัว B กากบาทแบบนี้นะคะ เป็นต้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ แบบทดสอบข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง บ๊อบบี้นะคะ ควรจะพูดว่าอย่างไรในการแนะนำตนเองนะคะ ถึงจะถูกต้องนะคะ บ๊อบบี้แนะนำตัวเองมาแล้ว แล้วก็มีคำตรงนี้นะคะที่หายไปนะคะคำตรงนี้ที่หายไป เด็กๆคิดว่าคำนี้ควรจะเป็นคำว่าอะไรนะคะ ระหว่างข้อ A Goodbye I'm Bobby หรือข้อ B Hello I'm Bobby C Nice to meet you I'm Bobby เอามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆคิดว่าบ๊อบบี้นะคะ ควรพูดจาอย่างไรนะคะ ควรจะถูกต้อง A Goodbye I'm Bobby B Hello I'm Bobby C Nice to meet you I'm Bobby ค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ โบโบกับจิมมี่นะคะ เขาพูดคุยสนทนากัน โบโบนะคะ ถามว่าจิมมี่ ถามจิมมี่ว่าอะไรนะคะ จิมมี่ถึงตอบว่า I'm fine A What's your name B Who's this C How are you เด็กๆคิดว่าจิม อ่า บ๊อบบี้ควรถามว่าอะไรนะคะ จิมมี่ถึงตอบว่า I'm fine A What's your name B Who's this C How are you ค่ะ ข้อที่สาม บ๊อบบี้กับเบรนนี่นะคะ คุยกัน บ๊อบบี้นะคะ ถามเบนนี่ว่าอะไรนะคะ เบนนี่ถึงตอบว่า It's a chair It's a chair นะคะมันคือเก้าอี้ บ๊อบบี้นะคะ ควรถามว่าอย่างไรนะคะ เบนนี่ถึงตอบว่ามันคือเก้าอี้นะคะ A What's your name B How are you C What this อีกรอบหนึ่งนะคะ A What's your name คุณชื่ออะไร B How are you คุณสบายดีไหม C What this นี่คืออะไร มาต่อกันในข้อที่สี่ ข้อที่สี่ค่ะ จากรูปภาพนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ทำอะไร A Open your book B Look C Stand up A Open your book B Look C Stand up ข้อที่ห้า ข้อที่ห้า ผู้ชายคนนี้ทำอะไร A Look B Sit down C Listen ข้อที่ห้าค่ะ ภาพนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้ทำอะไร A Look B Sit down C Listen ข้อที่หก ภาพนี้นะคะ คือภาพอะไร A is a ruler B is a pen C is a pencil A is a ruler B is a pen C is a pencil ค่ะ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ด ภาพนี้นะคะ คือภาพอะไร A is a chair B is a book C is a desk A is a chair B is a book C is a desk A is a chair มันคือเก้าอี้ B is a book มันคือหนังสือ C is a desk มันคือโต๊ะนักเรียน ข้อที่แปด เลขนี้คือเลขอะไรในภาษาอังกฤษนะคะ A eight B seven C six A eight B seven C six ข้อที่เก้าค่ะคำว่า five F I V E five คือเลขอะไรนะคะ A เลขสี่ B เลขห้า C เลขหก ข้อที่เก้าคำว่า five F I V E คือเลขอะไร A เลขสี่ B เลขห้า C เลขหก ค่ะข้อที่สิบ Who this คนนี้คือใครนะคะ ในลูกศรที่เขาชี้นะคะ บุคคลคนนี้คือใคร A This is my mom. B This is my dad. C This is my sister. A This is my mom นี่คือคุณแม่ B This is my dad นี่คือพ่อ C This is my sister นี่คือน้องสาว ข้อที่สิบเอ็ด Who's this? คนนี้คือใคร A This is my mother. B This is my sister. C This is my brother. A This is my mother นี่คือคุณแม่ B This is my sister นี่คือน้องสาว C This is my brother นี่คือพี่ชายของฉัน ข้อที่สิบสองจากรูปภาพนะคะคืออะไร A Three books. B Three notebooks. C Three desks. A Three books หนังสือสามเล่ม B Three notebooks สมุดสามเล่ม C Three desks โต๊ะนักเรียนสามตัว ข้อที่ สิบสาม นะคะ จากรูปมียางลบกี่ก้อนนะคะ A four erasers B five erasers C six erasers มี one two three four five six มียางลบกี่ก้อน A four erasers B five erasers C six erasers ข้อที่ สิบสี่ ผู้ชายคนนี้นะคะ มีความรู้สึกอย่างไร A am fine B am sad C am happy A am fine B am sad C am happy A am fine ฉันสบายดี B am sad ฉันเศร้า C am happy ฉันมีความสุข ข้อที่ สิบห้า เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ รู้สึกอย่างไร A Sam is sad B Sam is tired C Sam is bored A Sam is sad Sam รู้สึกเศร้า B Sam is tired Sam รู้สึกเหนื่อย C Sam is bored Sam รู้สึกเบื่อ จากภาพนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ รู้สึกอย่างไร A My sister is sad B My mother is sad C My brother is sad ค่ะจากรูปว่าเขาเป็นใครด้วยเขารู้สึกยังไงนะคะ A My sister is sad น้องสาวของฉันรู้สึกเศร้า B My mother is sad คุณแม่ของฉันรู้สึกเศร้า C My brother is sad พี่ชายของฉันรู้สึกเศร้า ข้อที่ สิบเจ็ด นะคะ จากภาพเด็กผู้ชายคนนี้รู้สึกอย่างไร มีอารมณ์รู้สึกอย่างไร A am hungry B am bored C am surprised A am hungry ฉันหิว B am bored ฉันเบื่อ C am surprised ฉันประหลาดใจ ข้อที่สิบแปดนะคะ ผู้ชายคนนี้รู้สึกอย่างไรเอ่ย
อาจารย์คิดว่าเราเราไม่ได้คิดว่าเพราะว่าเรา
A I'm hungry B I'm angry C I'm surprised
เรา
A I'm hungry ฉันหิว B I'm angry ฉันโกรธ C I'm surprised ฉันประหลาดใจ
แบบคือสองใช่ไหมสองบทแล้วปุ๊บเราให้ให้ให้พวกเองทำก็ต้องส่งมาดีไม่ส่งนะ
ข้อที่สิบเก้า ข้อใดคือตัว R นะคะ
ไม่ใช่คือคือคือมันเปิดที่ห้าอยู่
ข้อใดคือตัว R
ที่ห้าเนี่ยคือข้อสอบ
นะคะตัว R เขียนอย่างไร
ข้อสอบ
ให้เด็กคิดว่าอันนี้คือตัว
ข้อสอบ
R กาข้อ A
ที่ห้ามันมีเฉพาะมันจะมีไอ้นะครับนิดหน่อยนะแต่ข้อสอบหลัก
ให้เด็กคิดว่าตัวนี้คือตัว R กาข้อ B และถ้าเด็กคิดว่าตัวนี้นะคะคือตัว
ที่ห้าจะมาแล้วนะให้อ่าน
R กาข้อ C นะคะ
บอกว่าการหนังสือไม่ต้อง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  ก็ไป ไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมาเพราะว่าหนังสือมันทั้งเทอมทั้งปีเออคือแล้วก็ข้อสอบหลัก
ข้อที่ยี่สิบ ข้อใดคือตัว Q ข้อใดคือตัว Q ค่ะ ถ้าเด็กคิดว่าตัวนี้คือตัว Q กาข้อ A ถ้าเด็กคิดว่าอันนี้คือตัว Q กาข้อ B ถ้าเด็กคิดว่าอันนี้คือตัว Q กาข้อ C ค่ะ โอเค เสร็จแล้วมาต่อกันในตอนที่สองนะคะ มีจำนวนสิบข้อ สิบคะแนน จงโยงเส้นจับคู่ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กให้ถูกต้อง อันนี้เป็นแค่โยงเส้นนะคะ ให้เด็กโยงเส้นจับคู่ D ใหญ่คู่กับ D เล็ก F ใหญ่ F เล็กนะคะ อันนี้เด็กทำได้นะ งั้นเดี๋ยวครูจะต่อกันในตอนที่สามเลยนะคะ แบบทดสอบตอนที่สามนะคะ มีจำนวนสิบข้อ สิบคะแนน จงบอกจำนวนอวัยวะภายนอกร่างกายของสัตว์ประหลาดให้ถูกต้องนะคะ โดยเขียนเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ใส่ตัวเลขเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษ โดยเด็กนับจำนวนนะคะ อวัยวะของเขา ดูจากรูปภาพนี้นะคะ เสร็จแล้วนำตัวเลขนะคะ ที่เป็นตัวหนังสือที่อยู่ด้านล่างนี้มาเติมให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่งค่ะ I have ภาพนี้คือภาพ eyes นะคะ eyes เด็กๆก็ไปดูที่ eyes eye ของสัตว์ประหลาดตัวนี้มีกี่อันอ่ะพร้อมกัน one two three four นะคะ มี four เด็กๆต้องใส่ตรงนี้นะคะ เติมคำว่า four ลงไป โดยดูด้านล่างค่ะ ด้านล่างมีครูมีตัวเลขให้ดูนะ เด็กๆนับเลย one two three four นะคะ คำว่า four อยู่ตรงนี้ F O U R เด็กนำคำนี้ นำคำว่า four มาใส่ตรงนี้นะคะ F O U R four แบบนี้ ข้อที่สอง I have mouth นะคะ ฉันมีปากกี่อัน ดูนะคะ one two three four five six seven seven คืออะไร นับตรงนี้เลย one two three four five six seven นะคะนำคำว่า seven มาใส่ลงในตรงนี้ ต่อไปข้อที่สาม I have ears นะคะ How many ears do you have? I have ค่ะ ears ear มีเท่าไหร่ one two three นำคำว่า three มาใส่ one two three มาใส่ตรงนี้ ต่อไปข้อที่สี่ How many nose do you have นะคะ I have nose นะคะ nose ของเขามีกี่อัน one two นะคะนำคำว่า two มาใส่ ข้อที่ห้า How many hands do you have? Hands นะคะ hands one two three four five six นะคะมี six นำคำว่า six มาใส่ตรงนี้นะ ต่อไป arms นะคะ How many arms do you have? Arm arm ของเขาคือตรงนี้เนาะ one two three four five six นำคำว่า six มาใส่ ต่อไปข้อที่เจ็ด How many legs do you have? Legs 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 มีเท่าไหร่ มีกี่อัน one two three นำคำว่า three มาใส่ I have three legs ข้อที่แปด How many feet do you have? Feet one two three. I have three feet.
ต่อไป ข้อที่เก้า How many heads do you have? Head ก็คือศีรษะของเขานะศีรษะ มีแค่ one นะคะ I have one head. ต่อไปข้อที่สิบ How many toes do you have? Toes นะคะ toes ก็คือในส่วนนิ้วเท้า toes นับสิ one two three four five six seven eight nine. I have nine toes. ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะในแบบทดสอบหลังเรียนนะคะสำหรับเด็กนักเรียนป หนึ่ง นะคะ